วแต่มันดัง
ครับ ครับ ฝากไว้ปีใหม่ครับนี่ผมเอง เฮ้ยน่ารัก
เนอะ
เออน่ารักแต่ก็น่ากลัวนะคะเนี่ย
น่ารัก
เนี่ยตัวใหญ่มากเลยดูดิ
ไอ้ที่ที่บ้านผมเลี้ยงไซบีเรียนอยู่ตัวหนึ่ง
เนี่ยพี่อาร์ตสวัสดีค่ะ
ฮะ สวัสดีครับ
เอาปฏิทินปีใหม่มาฝากครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะครับผมกับพี่ลูกเกดเอาปฏิทินมาแทนด้วยนะ
อาบน้ำ
นี่เลยครับ มีหน้าครบเลย
มาว่าเรามาเปิด
ครับผมครับ
เหนื่อยไหมคะเหนื่อยไหมคะ ผู้ติดตามเหนื่อยไหม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พาเพื่อนสองสองมาด้วย
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
ที่
ครับผมได้เลยครับ
ค่ะ สวัสดีเลยเนี่ยยังไม่ได้สักอัน
นี่ มีพี่ลูกเกดอยู่เดือนเก้า
นี่ไป
อ๋อครับผม
ล็อกแล้ว
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาเองมาเอง
ขายดีๆนะครับครับ
สวัสดีครับฝากปฏิทินปีใหม่ครับ ด้านนู้น
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สสเองครับมากันสองคนเลย
ขออนุญาตค่ะ ขอ
สองเขตเลยครับ ครับเฮงๆนะครับเนี่ยครับผม
ของหนูอยู่เดือนเก้านะคะขอของให้คุณเดือนหก
ได้ครับสวัสดีครับ
เรียบร้อย คิดว่าได้แผล
อ้าว
ใช่ไหม
บาทใช่ไหม
ได้หรอ
แน่นอน
ยังไม่โดนนะคือ
วันก่อนก็โดน
คือตรงด้านบนมันคมครับเวลามัน
ปฏิทินจะ ปฏิทินจะแหลมคม
โดนผิวแก่ไปเรื่อยๆก็จะบาด
พี่ก็โดนวันนี้
รถหน่อยนะครับ
ต้องโดนถ้าจะค่ะสวัสดีค่ะได้แล้วเนาะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
พี่เอพี่เอ
ฝากปฏิทินปีใหม่พี่
สวัสดีครับ
พี่เอสวัสดีปีใหม่ค่ะ
พี่เอ๋ครับสวัสดีครับ
ต่อต่อมาเยี่ยม
พี่อาร์ต
ครับผม สวัสดีครับรับปฏิทินได้นะครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
เอาติดรถไปได้ครับครับผมครับขายดีนะ ครับ
เดี๋ยวที่นี่ให้ได้ค่ะ
สวัสดีครับพี่เอ๋
มา
วันนี้ปิดปิดแล้วเหรอ
เราไม่ค่อยมีลูกค้า
อ๋อครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาลูกค้าเยอะเลยครับครับ
ไม่สบายด้วย
อ๋อครับผม
หายไวๆนะคะ
ครับ
อากาศไม่ดีค่ะฝุ่น พี เอ็ม เยอะตอนเนี้ย
ใช
อ่่า
สวัสดีค่ะสสมาเยี่ยมค่ะ
สวัสดีครับ
เดินตรงเลย
ได้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปบ้านนู้น
ครับปฏิทินครับผม
ไปถึงท้ายซอยแล้วเดี๋ยวเลี้ยวขวา
ครับ
เข้าต่อมีไหม
ไม่ไม่ไม่ครับอันนี้ของเราเดี๋ยวเรามาเก็บเอง
เราไปสุดนั้นนะ
สุดสุดสุดขอบเขื่อนแล้วก็เลี้ยว
โอเคนี่ค่ะมาจนถึงห้องสมุดเพชรเกษมสี่สิบสี่เห็นไหมคะพี่เอ๋แพนไปดูสิ
เดินฝั่งซ้าย
เออ
ฝั่งซ้ายเรา แค่นี้เดี๋ยวแคบไปเดี๋ยวโดนต่อย
พี่อาร์ต
พี่อาร์ตพี่อาร์ตนั่น
ว่าเดี๋ยวเราจะไปซอยสี่สี่ใช่ไหมไอ้สี่สองด้วยใช่ป่ะโอเคตอนนี้เราอยู่ที่เพชรเกษม
ใช่ไงเดี๋ยวออกสี่สอง ก็ออกนี้เราไปบ้านน้องแก
จัดงานวันเด็กกันปีนี้แล้วนะ
สี่สิบสี่นะคะลูกเกดและหมออาร์ตค่ะ พร้อมด้วยทีมทำงานนะคะ มาส่งมอบปฏิทินให้กับท่านค่ะ
ครับผม
ก็ท่านใดที่อยากมาเจอพวกเราก็ตอนนี้ยังมีเวลาค่ะ ไปดักรอเราที่ซอยเพชรเกษมสี่สิบสองเลยนะ <laughs> มีการนัดหมาย
ใช่ ครับผมได้เลย <laughs>
มาดักเจอได้
ครับตอนนี้ปฏิทินก็มีแบบหลายเวอร์ชั่นเนาะแล้วแต่แบบแต่ละเขตในกรุงเทพนะครับ
แต่ เออ ใช่
อย่างฝั่งธนเราก็จะทำรวมกันมาแบบนี้ด้วยมีแบบหนึ่งอ่าก็มีรูปแบบหลากหลายกัน
เออ สอสอมากหน้าหลายตามากเลย
ใช่
อาจจะแบบว่า อุ้ย คนนี้ไม่เคยเจอ นี่เจอในปฏิทิน แล้วก็เรามีช่องทางติดต่อด้วยนะคะอยู่ด้านล่าง
ครับ ระวังนะครับเชิญเลยครับครับ
จะมี คิว อาร์ code บางท่านก็มีเบอร์โทรศัพท์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะส่วนลูกเกดตามมาสวัสดีค่ะพี่
ครับ รับปฏิทินได้นะครับ ครับ อันนั้นเลยก็ได้ครับครับผมครับ
เดือนหกกับเดือนเก้าค่ะ
ของพรรคประชาชนครับ
นี่ค่ะ คนนี้ค่ะ คนนี้หมออาร์ต
เมื่อไหร่ฝาท่อเนี่ย
นี่ผมอยู่นี่พี่ลูกเกดอยู่นี่ครับครับผมครับ
หมออาร์ตมีมีเบอร์มีอะไร คิว อาร์ code อยู่ด้านล่างไหม
มีคิวอาร์ code ด้วยใช่ฮะสแกนได้ครับก็ติดต่อกันได้ทุกช่องทางเลยนะฮะส่งเสียงมากันได้
เนี่ยครับฝากปฏิทินปีใหม่ ต่อต่อไปเยี่ยมครับ
อันดาลืม
อ่า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสสเองครับมีสสลูกเกดเขตนี้ด้วยแล้วก็ผมเองครับที่เกิดบางหว่านะครับวันนี้เอาปฏิทินมาสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าครับ ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวพาไป
ตรงนี้พอกกต
ทางเชื่อม
แบ่งเขตแล้วเขาก็จะแบ่งแบบงงๆหน่อยเนาะเพราะเขาอ้างอิงจากตำแหน่งคลองสมัยก่อน
เออ คลองแนวคลองสมัยก่อน
ใช่ไม่ไม่ใช่คลองที่เห็นปัจจุบันด้วยนะบางทีคือ
ลำลำประโดง
ลำกระโดที่มาอยู่ข้างใต้ถนนไปแล้ว
ที่แบบว่า ในในในปฏิทินในแผนที่มีแต่ในเนี่ยกายหยาบมองไม่เห็นค่ะ
อ่า ใช่
เราจะต้องแบบว่าไปไปเช็คที่สำนักงานเขต
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะน้องเอาให้แล้ว
รับปฏิทินกันได้นะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
เดี๋ยวเราจะก้าวข้ามเขตไปยังซอยเพชรเกษมสี่สิบสอง
ครับ
แล้วอยู่ตรงทางเชื่อมต่อเป็นทางท้ายซอยเนาะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
นี่พาสสมาเยี่ยมพรรคประชาชน
ได้ปฏิทินหรือยัง ส่งเสียงทักทายแล้ว ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วนี่กลับมาจากนู่นแล้วไปเมื่อไหร่ไปทีเมื่อไหร่
ครับ
สวัสดีค่ะ
มาเยี่ยมนะคะ นี่ค่ะสสลูกเกดและสส
เดือนเก้านะคะ
ครับสองคนนี้ครับ ครับ ครับ
พี่เอ๋ระวังนะคะ
ค่ะ
พี่เอ๋ดูทางก่อนก็ได้นะคะ
<laughs>
บ้านบ้านนี้ก็
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ้านนี้ก็หมาเยอะระวังนะคะ
สวัสดี
น้องวิ่งมา
เพื่อนเยอะเลย
ขอบคุณครับขอบคุณเลย
สนั่นสนั่นหวั่นไหว อ่ะแอดมินดูทางก่อนนะคะเดี๋ยวแอดมินจะหล่นลงสะพานไปนะคะ
เดี๋ยวแอดมินจะตกน้ำ
ข้างหน้านี่หมดยัง
ครับผม
อ่าตอนนี้ท้ายซอยนี้จะเชื่อมกันกับซอยเพชรเกษมสี่สิบสองอ่า ซึ่งตรงเนี้ย แต่ก่อนนี้ก็ เออเขาเรียกอะไรอะติดต่อประสานงานให้เขามาช่วยลอกของไงอ่าแล้วก็แบบว่าช่วยกันดูเนาะ
อันเนี้ย อันนี้หมออาร์ต
อืม
ข้างหลังข้างข้างในของเกต
เออ ก็เหมือนเดิมค่ะครึ่งซอยนี้ด้านขวานี้เป็นของบางว่าเคยมายังคะ
ซอยเพชรเกษม
เคยแล้วค่ะ อ่าระวังรถนะคะ พี่เบนซ์พี่เบนซ์
งั้นเรากำลัง
ค่ะ
renovate อยู่แล้วก็เดี๋ยวจะเปิด
อันนี้ด้านซ้ายไปบางจากด้านขวาไปบางว่า
ก็
ไอ้สิ ไอ้ สวัสดีค่ะนี่ร้านก๋วยเตี๋ยวสวัสดีค่ะ
เนี่ย ร้านนี้
หนูสอสอลูกเกดค่ะปฏิทินมามอบให้ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้
สวัสดีค่ะพี่ไข่สวัสดีนะอ๋อสวัสดีค่ะ
ครับครับ
ค่ะ เดือน
สวัสดีค่ะ
อ๋อครับผม
ร่างกายแข็งแรงนะคะ
ครับสวัสดีปีใหม่นะครับครับ
ค่ะ เรียบร้อย เออ
นี่ร้านกาแฟอร่อยอยู่
นี่ ร้านนี่ไงตั้มนัวสวัสดีค่ะขอขอลูกเกดสวัสดีค่ะพี่ ขอขอลูกเกดค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่
นี่มากันสองสองสองท่าน นี่เป็นสสนั่งกันสองคนดูการดูการค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
ขออีกสักอันได้ไหมคะ
เหรอตัวอีกแล้วเหรอ
ขอบคุณค่ะค่ะ
ครับ
บ้านนี้บ้านนี้
อุ๊ย
ไม่อยู่อ่ะ
สวัสดีค่ะมีใครอยู่ไหมบ้านนี้
ป้าอยู่
บ้านพี่เอง
อันนี้นับนับจาก
อ๋อ
คนเสื้อลายนั้นมา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอานั่นแหละ
เสื้อ
แจกมีมีคนอยู่นะบ้านบ้านเนี้ย
อ่ะเข้าพี่พี่เบสเข้าไปดิ
เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ทีมสสหมออาร์ตกับทีมสสลูกเกดมาสวัสดีปีใหม่ค่ะมา นี่ค่ะ สสมา
ครับผม
เอาปฏิทิน
เยี่ยมค่ะ
ได้เลยอ่านี่ได้เลย
มาให้ค่ะมา
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
มาคิมเกียร์นะแข็งแรงแข็งแรงนะครับผมครับ
จ้าจ้าสวัสดีค่ะพี่ สสพรรคประชาชนอยู่กับก้าวไกลค่ะ
สวัสดีครับ
อยู่เขตไหนครับพี่
พี่ก่อน
อ่านี่แหละมาเจอส
อยู่เขตนี้แหละค่ะ
ครับผม
สสองคนเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับพี่เอาปฏิทินมาฝากครับผม นี่ผมอยู่ตรงนี้แล้วก็พี่ลูกเกดอยู่นี่อ่ามาสองคนเลยครับสวัสดีครับ
ฝากด้วยค่ะมีอะไรก็ติดต่อได้นะคะในนี้มีช่องทางติดต่อ
ใช่สแกน คิว อาร์ code ได้ข้างในครับนะครับพี่ รับเราเป็นรถกันนะฮะ
อ่ะไปก่อนอย่าเอานิ้วบังค่ะ ได้แผลเรียบร้อยได้แผลเรียบร้อย ติ้งหน่องเลย สวัสดีค่ะสสพรรคประชาชนค่ะ วัน
ดีมากเลยนะ
ตรงนี้มีสสหมดทุกคนฝั่งธนบุรีนะคะมีช่องทางติดตามด้วยค่ะ
ด้วยนะ อ่า โอเค อันนี้ผมเองอันนี้พี่ลูกเกด
สวัสดีค่ะ
สอสอทั้งคู่เลยพี่ลูกเกดสอสอเขตนี้ครับผม
สวัสดีค่ะ
นะ
ในนั้นมันมีเบอร์ติดต่อสสด้วยนะคะถ้ามีปัญหาอะไรก็แจ้งเข้ามาได้นะคะ
ใช่ ครับผม
ยังไม่ได้
นั่นแหละ
อ่า
แจ้งไม่ได้นี่บอกบ้านตรงข้ามที่ติดป้ายหนูไว้ไม่งั้นก็คน
ไม่
อ่า
นี้เอ๊คุ้นไหม
แจ้งได้ค่ะ
อ่า
นี่ไงคนนี้ที่เขามาแจกไอติมมาหมานี่ไงคนเนี้ย
มาเลยมาใกล้ๆก็ได้
อ่า
พี่เบนพี่เบน
ฮะ
นี่ไงคนเนี้ยก็แจกไอติม
นี่นี่มาไม่ได้
เนี่ยหันหลังมาตีเนี่ย
เหรออ๋อแจกไอติมเหรอ
ไม่เจอมาเจอคนนี้อ่า
ค่ะค่ะหนูก็ช่วยไปเอาไอติมมาแจ้ก
คนนี้ก็ได้คนนี้ก็ได อ่า
ครับ ครับผม ครับ
ค่ะ
อ๋อนี่มาแจกเหรอ
สวัสดีปีใหม่นะครับใช่ครับ
แจกค่ะแจกค่ะแจกฟรีค่ะสวัสดีปีใหม่
สวัสดีครับ
เดินเหนื่อยไหม
ไปกันเนี่ย เออเออ God bless you too
น้องกดไปบูจะพูด speak English กันอีกแล้วค่ะ โอเค go on ค่ะ please go on วันนี้เราเป็น international นะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสสลูกเกดค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะครับ
ะ
สสมาสวัสดีปีใหม่ค่ะ
วันนี้มาสสภาษีเจริญสองท่านเลยค่ะลูกเกดกับหมัออาร์ตค่ะ
คร บนี่ผมเองแล้วพี่ลูกเกดครับครับสวัสดีปีใหม่นะครับ
ข้างในมีช่องทางติดต่อสสด้วย
ว่า ช่วยหาถังขยะที่ในซอยเหมือนเขามาแจกแล้วแบบ
อ่า
มันเว้นเว้นไปเยอะมัน
เป็นช่วงเกินไปใช่ไหม
ตรงไหนเอ่ย
เนี่ยตามซอยเหมือนแบบว่าชาวบ้านอ่ะผมก็แบบไม่มี
ตรงนู้น
ก็มากองอยู่ตรงนี้
อ๋อ
บ้านนี้เขาก็เละเลย
อ่า
อ๋อได้
ก็กลายเป็นเอามาอะไรก็เอามารวมกันตรงนี้หมดเลยใช่ไหมครับผม
ตรงนี้ก็แบบเหมือนบ้านชุมชนเขาหลายหลังเนี่ย
อ่าได้
เขาก็จะไม่มี
ครับผม
แจ้งแจ้งแจ้งได้ค่ะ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 
ครับ
ไม่หมด ตอนนี้เราอยู่ท้ายซอยเพชรเกษมสี่สิบสองค่ะ
ใช่ครับ
แขวง
ถิ่นของพี่
บางจาก
ใช่
ถิ่นของลูกเกดเองนะคะวันนี้ก็เลยพาหมออาร์ตมาเดินด้วยกันนะคะ โอ้ เราไม่มาคนเดียวแล้วเรามาทำงานเป็นแบบทีม
นี่มีไพ่แล้ว
<laughs> จองไว้สวัสดีค่ะเฮ้ยวันันี้ไม่มีวงเหรอ
สวัสดีคร บ
โอ้ยตอนเย็น
เอาวงไปไหนนี่
สวัสดีครับ
ค่ะ
เอาปฏิทินมาฝากครับสวัสดี
ไม่ใช่อะไรนี่นะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อยู่สามคนนะคะ
โอ้
อ่าได้เลยนี่อ่ะมีอัน
เอาไปหลายๆเลยไปหลายๆเลยแจักหมู่หลายๆเลย
ด้วย คร บ เพื่อแจกต่อได้ครับผม
นี่นี่นี่
นี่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 
นี่มาคู่กันเลย แล้วก็เดือนอยู่ข้างในอยู่เดือนหกกับเดือนเก้านะครับ
นี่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 มีป้ายด้วยนะใช่เหรอ
ครับ
ได้หวยเหรอ
นี่นี่นี่อยู่ข้างในเลย ครับใช่สวัสดีครับ
ได้หวยเก้ากับหก
สวัสดีค่ะ
ฮะ สวัสดีครับ
เฮ้ยพา
นี่แหละที่เราต้องการ
เพื่อนสสมาด้วย
ไปรับปฏิทินได้นะครับ
บ้านนี้ยังไม่ได้ให้เลย
ไอเอบอกแล้ว
อ่า
สวัสดีค่ะขออนุญาตค่ะฝากปฏิทินให้
ปลาดวงก็เสร็จตอนบ่ายสามโมงเหมือนกัน เหลืออยู่
สวัสดีครับ
อีกเจ็ดสิบแปดหลัง
ครับกำลังจะออก
อ่ะฝากให้
เอาเหรอ
ไปวิ่งใช่ไหม
บ้านนี้ยัง
ฝากฝากฝากให้พี่ดูเนี่ยเลเล
ฮะ ครับผม
นะคะ
เลขาเลขา
อ๋อ
อ๋อ
ชุมชน
ค่ะค่ะ
ที่ไหนอะครับ
รู้จักกันแล้ว
ชุมชุมชนนี้แหละ
ที่ตรงมอสยาม ไปอาราบิก
อ๋อ ในในมหาลัยเลยไหมครับ
ใช่ในมหา
อ๋อครับผมครับ
สงสัยวันหลังเราต้องใส่ชุดอาราบิกมาด้วย
ครับแข็งแรงแข็งแรงนะครับดีครับ
เอเอาไปให้พี่พิมพ์แล้วใช่ไหม
น้องเยอะมาก
มีน้องชายอีกนะน้องน้องชายกับน้องโกลเด้นครับ
อุ้ยน่ารักจังเลยลาบราดอร์ใช่ไหม
อ่าดีครับ
นี่นี่ไซบีเรียนเหรอ
โกเด้นโกเด้น
เหรอ
สงสัยเราต้องมาเปิดร้านอาบน้ำตัดขนแล้วแหละ
ต้องมาโกลเด้น
อ๋อ ครับ
จะอายุเยอะแล้วเนาะ
เออ
มานี่มันนี่มัน
ครับ
อ่ะ
ป้านี่ป้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ป้าวนิดาสวัสดีค่ะสสสสสสมาเยี่ยมนะคะสสมาเยี่ยม
ครับ
สสมาเยี่ยมคิดถึงคิดถึงสสมาเยี่ยม
นี่นะคะขออนุญาต เกตกับ
นี่เลยฝากด้วยนะครับนี่ผมเองแล้วก็นี่พี่ลูกเกดอ่ารับได้เลยครับ
มีอะไรแจ้งรู้ได้เลยค่ะค่ะค่ะ แจกฟรีแจกฟรีค่ะ
ครับ
ในนี้มีช่องทางติดต่อสอนนะคะ
ครับผมทำมาให้ครับ พร้อมกับเลขเด็ดทุกวันที่หนึ่งกับสิบหกนะครับ ได้ด้วย
แม่มันน่าจะลงชื่อลงไปนะ
ครับ อ๋ออยู่ชื่ออยู่ข้างในครับอ่า
ข้างในข้างในค่ะเวลาใช้จะได้ฉีกออกทีละแผ่น
ครับผม หรือไม่ฉีกก็ได้นะพับไว้
อ่าพับไว้ก็ได้
<laughs> ครับผม
ห้องนู้นไม่มีใครอยู่
อ๋อ
ได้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 ค่ะได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
ครับ
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
คร
เรียบร้อยัค่ะ
บครับใช่ไหม
เดี๋ยวนะกบ
ไปออกกำลังกายที่ไหนครับเนี่ย รอบ
มานี่ไป
ยัง
ๆวงเวียนใหญ่เลยเหรอครับอ๋อ
ปั่นจักรยาน
ครับผม
ด้านท้ายซอยเป็นคลองแล้วค่ะทางจะแคบแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะเดินไปอุ้ยเดี๋ยวโดนลุม น้องหมาน้องหมา
น้องน้องตื่นเต้นแล้วน้องตื่นเต้น
อุ้ยตัวใหญ่มากเลย
เอาแล้วมันได้กลิ่นอันดาแล้ว
ชื่ออะไรคะชื่ออะไรชื่ออะไร
อันนี้ชื่อทอมอันนี้ชื่อเต้าหู้
เออ
อะไรนะเต้าหู้
เต้าหู้
เต้าหู้กับอะไรนะ
เต้าหู้กับทอม
ทอมกับเต้าหู้
อ
หรือทอมกับเจอืรี่
ม
เจอรี่
ทอมกับเต้าหู้
ว้ายน่ารัก
อ๋อนี่พี่ต้องแรงเยอะมากนะเนี่ย
ผมตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
เขาไม่ยอมนะเขาจะกระโดดหอม
ฮะ
ได้กินที่บ้านไหมผมมาที่นี่กับหมาที่บ้าน
ได้ บ้านนี้เหรอ สวัสดีค่ะอุ้ยมีเด็กน้อยด้วย
นี่ก็เดินเดิน
สอสอลูกเกดมาค่ะสสพรรคประชาชนค่ะ
ค่ะว้าว
นะคะ
วันเด็กปีที่แล้วยังได้จักรยานมา
บ้านนี้ใช่ไหม
อ่า
อุ้ยคนนี้กี่เดือนแล้วคะ
หนึ่งเดือน ค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อ สวัสดีค่
นี่เลยนี่เลยให้เลยให้ให้ให้
อ่า เอาไปไปไป ตามเข้ามาอยู่เล่น
อ่าสวัสดีครับ อันนี้ก็ได้นะฮะ
จ้าจ้าจ้า
ได้เลยอ่ะได้แล้วใช่ไหมครับผมครับขอบคุณมากครับครับ
จ้าขอบใจค่ะ คนที่ฉันไม่จะลงใส่แว่น
ใช่
ผมอยู่บางว่าบางกล้วยคลองขวางแล้วก็พี่ลูกเกด
แล้วก็อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้นี่
เออโอ้รู้แล้วพี่ออนรู้แล้วเออเออรู้แล้วรู้แล้วจ้าจ้าดีแล้วดีแล้ว
จ้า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 
เฮ้ย หวยไม้ยัง
ยัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องถามพี่ดวง
ไม่เออเออนะ คนนี้เขาไม่ได้ซื้อนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ รับปฏิทินได้นะพี่ เอามาแจกครับปฏิทินใหม่นะครับครับประชาชนอดีตพรรคก้าวไกลนะ
ถ่ายรูปกับสส
ครับ
มามาเร็ว
รถมารถมาพี่พี่ระวังหลังครับครับ
ให้ให้น้องถ่ายให้ให้น้องถ่าย
ครับ
มามามา
มาเลยครับ
เอากล้องที่พี่เพนเอากล้องพี่เพนให้น้องถ่ายให้ค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งหนึ่งสองสาม
เอานั่นนั่นเอาน้องเอากล้องให้น้องสิ
หนึ่งสองสาม เอากล้องมาพี่เพน
อ่า
ค่ะนี่ค่ะ
มาค่ะ
เอาค่ะถ่ายถ่ายให้หน่อย
ครับระวังรถนะ
อันดาถ่ายถ่ายให้ให้เขาด้วย
ได้เลยครับพี่
เอายัง
โทษนะแต่งตัวไม่เรียบร้อย
ได้เลยครับผมสบายสบายครับ
หนึ่งสองสาม
อ่ารถมาก่อนรถมาก่อน
ระวังรถค่ะระวังรถค่ะ
อ่ารถก่อน
ค่ะ
อันดาลงมาลูก
แมวแมวแมว
อ๋อแมวแมวแมว
ได้เลยครับ แมวเมียว
ขาข้ามขาข้ามตอนนี้เราอยู่ที่เพชรเกษมสี่สิบสอง
ใช่ครับ
ย้ำอีกทีเบอร์ใครจะตามมา
ได้เลยครับได้
เอายัง
ครับ
สองสาม เย้ เย้ช่องไอดี
อ่ามีกล้องไหนอีกกล้องนู้นมีรถถอยนะ ขอบคุณมากคร
พี่ลงัพี่
บครับ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ถ่ายไปแล้ว
ครับผม
ค่ะระวังระวังรถนะคะระวังรถ
สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันอีกครับ
ทำไมน่ารักค่ะมีคนเดียว
ในนี้ไม่เข้าเหรอแต่มันเป็นตึก
<laughs> ดูพี่เกดดุใช่ไหม ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับขายดีๆนะครับพี่ครับ ขอบคุณมากครับพี่
จริงๆ
ระวังรถค่ะพี่เอ
ไอ้ ระวังรถ ตรงซอยสองก็เลี้ยวได้แต่ว่ามันเป็นตึก
อ่า
แต่แต่มันก็ได้นะเพราะว่ามันมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขามีรูทอยู่ค่ะเขา
มันอยู่เขตลูกเกด
หน้าปากซอย
มีคนนำทีมอยู่
อ๋อมี
โอเค
ค่ะอ่
นู่นค่ะ
โอเค
า
หน้าปากซอยค่ะ
เดี๋ยวเราไปพบ
อ๋อ
คนที่เมื่อกี้ยังไม่ได้เจออยู่ด้านขวา
เออ
บ้านพี่ต๋องพี่ต๋องเอ๊ะพี่ต๋องอยู่หรือเปล่านะ เนี่ย แล้วเดี๋ยวจะออกไปหาของหมออาร์ต
ใช่
เออ
ตรงนี้ปากซอยก็แบ่งกันครึ่งซอยอีกแล้วครับก็แบ่งในซอยเนี่ยบางที
จะเป็นของหมออาร์ตแล้วก็เดินยาวออกไปเลย ไกลไหมคะไกลไหมคะ
ก็ไม่ไกลมากครับเดินเรื่อยๆชิวๆใช่ไหม
เออแต่ว่าถ้าปฏิทินมาเนี่ยหมดแล้วก็คือหมดแล้วนะเออ
หมดอ่า
Very good นะ You have very good work.
ครับผม
God bless everyone.
อ่า
Thank you you too.
ทั้งซอยนี้มันอินเตอร์จังนะคะ
รถมาฮะรถมา
ระวังรถนะคะ โอ้โห เป็นไงล่ะ ก็เราก็มาลงพื้นที่กันอย่างนี้แหละ
ใช
ใครอ่ยากเจอเราก็มาพบได้นะคะ มาฝากเรื่องก็ได้ ถ้าที่ผ่านมาเอ้ยไม่รู้จักช่องทางเนอะแต่ว่าดูทางไลฟ์ก็ติดต่อได้ทั้งสสลูกเกดทั้งหมออาร์ตนะคะหรือว่าไม่รู้จะติดต่อลูกเกดยังไงก็เข้าที่หมออาร์ตติดต่อหมออาร์ตก็เข้าที่ลูกเกดก็ได
ใช่เลย ใช่ เราก็ส่งเรื่องต่อกัน
้อ่า
ระวังรถนะ
อยู่นะฮะรถมานะ
ทำให้คนอยู่เนาะ พี่เอ๋ระวังรถนะคะ
ก็ในในคอมเมนต์เนาะก็จะมีแบบอ่าบางทีก็มาขอปฏิทินอยู่เหมือนกันแต่ว่าบางท่านเนี่ยอยู่ในคอนโดหรืออยู่ในหมู่บ้านปิดเนี่ยซึ่งบางทีเราเข้าไปไม่ได้นะบางทีมีนิติบุคคลเขาก็ไม่ได้ให้เข้าไปตลอดนะครับ
อืม อ๋อ ใช่
ยังไงเราก็จะตั้งปฏิทินไว้หากว่าไม่ได้เข้าไปไม่ได้จริงๆเนี่ยก็จะฝากไว้
ดี
ศูนย์เจ็ดเก้าสองไปเอาได้เหมือนกัน
ที่ตรงข้ามบางแค
อ่าตรงข้ามเดอะมอลล์บางแค
ซึ่งเดิมก็คือสถานทัพเก่าอ่าตรงนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สสลูกเกดกับสสหมอสอประชาชนค่ะค่ะ
ครั บ สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ น้องกุ้ง
นี่สองคนนี้เลยนะ
ลูกเกดให้แม่จ้า
ครับผมพี่ลูกมีพี่ลูกเกดด้วยต้องถามด้วยเป็นภาษีเจริญทั้งคู่เลย
อ่าแล้วหลังแขน
อ๋อน้องแถมนี่
ข้างบนตรงกลาง
อืม อ่านี่ต้องดูข้างในนะดูดู
เอ๊ะตัวนี้หนองแขมด้วยไหมมีหนองแขมค่ะ
ใช่ค่ะน้องแขม
ใช่น้องแถมที่สองคนเหมือนกันอยู่อยู่แขวงอะไรครับ
ก็ มันเกิดจากการแบ่งแบ่งพื้นที่ในการเลือกตั้งเนาะก็จะแบบว่าสส
มันมีแขวงหนองแขมแขวงหนองขังคูใช่ไหม
สองคนในเขตเดียวกันก็มีนะคะ
อ่า อ๋อถ้าหนองขังคูคนนี้สส
ร้านนี้ร้านนี้
ครับผม
เออร้านร้านร้านนี้ด้วยร้านนี้ด้วย
ก็สสมาเยี่ยมเอ่อแขกรับเชิญ
ร้านนี้ได้หรือยังนะ
สวัสดีค่ะหนูสสลูกเกดค่ะมาคุณมาสวัสดีคุณ
บางที เดี๋ยวนี้ต้องถามแขวงเลยนะเพราะว่าเขตเขาดูแขวงแขวงคุณครับเป็นบาง
ค่ะ ขออนุญาตนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เขตยังมีห้าเขตอยู่ครับ
นี่รับด้วยไหมคะ
เยอะมากขอบคุณมากครับได้
ขอบคุณนะคะ
ลองกวาดมือนะคะ
สวัสดีนะครับครับ
อ่าเนี่ยถึงจุดทางแยกระหว่างซอยเอ่อระหว่างแขวงบางจากกับบางหว่าเนาะในเขตภาษีเจริญ
อันนี้ว่าอันนั้นจาก
เออใช่ใช่ใช่อ่า
พี่ร้านได้หรือยังสวัสดีครับ
เออนี่ก็แจกได้
เราต่อมา
อันนี้ได้แล้วมั้ง
คนนี้เองแล้วก็พี่เกียรติ
สวัสดีค่ะ
เป็นสสภาษีครับครับครับ
เหนื่อยไหมคะเหนื่อยไหมคะทีมงานเหนื่อยไหมคะ
จะเนาะ อยากค่ะ
เดี๋ยวเราตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าออกที่ปากซอยเพชรเกษม สี่สิบสอง นะคะ ท่านใดที่ดูไลฟ์อยู่และอยากได้ปฏิทินนะคะ ก็มาเจอเราหรือว่ามาคุยมาพูดคุยกับเราได้นะคะทั้งสองสสนะคะ ทั้งหมออาร์ตแล้วก็ลูกเกดด้วยค่ะ พร้อมทีมทำงานค่ะ แต่ว่าถ้าใครตกหล่นนะคะ ยังไม่สามารถเดินทางมาได้ก็ inbox เข้ามาทักกันเข้ามาได้ค่ะ ส่วนปฏิทินถ้าท่านอยากได้เพิ่มเติมหลังจากนี้นะคะ ไปที่ศูนย์ประสานงานตรงบางแคตรงข้ามกับ เดอะมอลล์บางแค อ่าอยู่ในซอย
เรามาฝั่งฝั่งนี้ก่อนนะคะ
หมออาร์ตบอกว่าเดี๋ยวจะางไว้ให้ท่านก็ไปติดต่อขอรับได้ก็มีเจ้าหน้าที่อยู่นะคะ อ่า ด้านขวาระวังรถนะคะ เดี๋ยวให้พี่เบนซ์ช่วยกัน
เอาเลยค่ะ
ระวังรถนะคะ
ระวังมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์
ส่งไปแต่กล้องก็พอค่ะเขาวิ่งไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ มาแจกปฏิทินให้ค่ะ
ถ่ายเข้าที่ดินจะได้แคปได้พี่ มีคนคอมเมนต์เยอะ
ค่ะสสลูกเกดค่ะ ผมไม่เห็น สวัสดีค่ะ มากับหมออาร์ตด้วยค่ะ เดี๋ยวรอรถรถก่อน
ถ้าถ้าฝั่งจากตรงนั้นน่ะขอขอ
สวัสดีครับ
ป้าหนูป้าหนูป้าแมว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 
ฝั่งนี้อะสส
ครับ
มีไหม ไม่มีใครอยู่นี่ เราหาร้านป้าแมว
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ